ครับมื้อนี้เรามาเบิ่งแนวกินทหารเนาะครับ นี่แนวกินทหาร อันนี้ผัดบักเขือ อ๋อ เคยเห็นเนาะ เคยเห็นกัน ผู้ใดเป็นทหารรู้จักดอกผัดบักเขือหยัง ผัดบักเขือยาว
ส่งรูปไปให้เขาเลย
ผัดบักเขือยาวเท่าแขนพู้นน่ะ
เฮ้ยอาย
มีแต่หน่วยใหญ่ใหญ่ แต่ว่าพอเอาแนวเบิดทุกหน่วยแล้ว
ของดีทั้งนั้น
ท้าวหาหยังบุนี่ หาต่อนก็บ่มี มีแต่บักเขือพี่น้อง อันนี้บ้านเราเอิ้นส้มผัก ส้มผักกาด ต้มใส่ไก่ ไก่จักไก่ต่อนหรือไก่หยังบุนี่ บดจนเป็น บดจนสิเป็นน้ำพู้นน่ะเนื้อมัน ก็มาต้มสู่เรากิน ผักเป็นผักพี่น้องเบิ่งดู เบิดหม้อต่อนบ่มีพอโล ผักนี่ประมาณสองหนานนี่แหละผักกาด ข้าวนี่เบิ่งโลด เม็ดบักใหญ่ พิสูจน์ได้ว่าแข็งบ่แข็ง ยามกินเว้ากันบ่ได้ ดีดออกจากปากพี่น้อง แข็งหลาย ปกติข้าวกล้องเราก็กินได้ คุมื้อเป็นเม็ดข้าวสารเลย บ่อยากพากย์เพราะฉันโดนมาแล้ว นี่ครับทหารนั่งกินข้าว โอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะ โอ้ยอันนี้ปลากระป๋องซื้อดอก ปลากระป๋องป๋องละสิบบาท จักยี่ห้อหยัง
ช้อนทอง
บ้านเราบ่เคยเห็นจักเทื่อ ตาช้อนทอง โอช็อป โอ้ย แซ่บบ่ โอ้ยจักแซ่บบ่แซ่บพู้นน่ะ กินเบิดเนาะ ข้าวเบิดจาน
อาหารแต่
หมาก็จ่อยจ่อย แนวกินเหลือนี่เทให้หมากิน หมายังบ่กินพี่น้อง จ่อยแรงเบิ่งดูพู้นน่ะ เหงาใกล้สิตายแล้ว จักหน่อยก็สิเอาไปเท เทแล้วเอาไปไสพี่น้อง เอาไปเลี้ยงหมู เลี้ยงหมูทหาร ทหารเลี้ยงหมูอยู่พู้นน่ะเกษตร แต่ว่าบ่เคยกินหมูจักเทื่อ มีแต่ไก่กินจนสิเป็นเก๊าเบิดแล้ว